เครียดนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอที่โรงพยาบาลยันฮีมีการรักษาด้วยสมุนไพรสีเขียวก็เลยตัดสินใจเข้ามารับคำปรึกษาที่โรงพยาบาลยันฮีครับ สวัสดีครับกี้นะครับส่วนตัวมีอาการเครียดเลยทำให้นอนไม่หลับเลยส่งผลให้พักผ่อนไม่เพียงพอตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกไม่สดชื่นเลยครับหนักๆเลยนะครับก็บางทีบางคืนเนี่ยนอนได้ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ตื่นแล้วหรือนอนหลับไม่เต็มอิ่มมันเลยส่งผลกระทบต่อการทำงานเราในชีวิตประจำวันนะคือเราทำงานได้ไม่เต็มที่ผมได้มาเห็นข้อมูลของทางโรงพยาบาลยันฮีมีการรักษาด้วยสมุนไพรสีเขียวผมก็เลยตัดสินใจเข้ามารับคำปรึกษากับคุณหมอที่โรงพยาบาลยันฮีครับ หลังจากที่คุณหมอได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรักษาสมุนไพรสีเขียวนะครับมาสักระยะหนึ่งส่วนตัวถือว่าได้ผลดีมากครับเพราะคุณหมอได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการพักผ่อนเลยได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นทำให้ร่างกายได้พักผ่อนหลับสนิทหลับยาวความเครียดลดลงร่างกายได้ฟื้นฟูมากขึ้นครับสำหรับคนที่ยังมีอาการนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นทำให้การตื่นขึ้นมาเนี่ยรู้สึกไม่สดชื่นอย่าได้นิ่งนอนใจไปนะครับลองเข้ามารับคำปรึกษากับคุณหมอที่โรงพยาบาลยันฮีเพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรักษาด้วยสมุนไพรสีเขียวหรือติดต่อสอบถามเข้ามาในช่องทางของทางโรงพยาบาลยันฮีได้ตามนี้เลยนะครับ และก่อนที่จะไปขอบอกเลยนะครับว่าทุกขั้นตอนทุกการจ่ายยาจะอยู่ในความดูแลของแพทย์ทุกขั้นตอนนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย